สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ นี่
มานาง จ้าสวัสดีค่ะ หลานน้อยอยากเห็นคนสวย มาจากสกลนคร คุยกันเอาเองบัดนี้ ตัวน้อยนี่
แม่หงนะครับ วันนี้พาลูกพาหลาน
ยายบอกกล่องได้ลูก
<laughs> ปานไหนดีดีแล้วดีดี ไปไหนกันมาไปไหนกันมา อะ ไปไหนกันมา ไปไหนกันมา ไปไหนกันมาอะ นี่ปล่อยไปเล่นปักนะครับ เด็กๆมันไม่กวนนะครับลุงเดียก็เลยปล่อยครับ แดดร่มลมตกเย็นๆนะครับ เพราะว่าแม้แต่กระทั่งคนก็ยังออกมา <laughs> ผ่อนคลายกันนะครับผมนะ ก็กล้าไปดูลูกก็ครับ ดูลูกเสร็จลูกปกติดี ลุงเดียตั้งน้ำมาข้างนอกเนาะ กินน้ำเสร็จไปต่อกลับเดินไปดูลูกตะกี้ คือนะครับที่ลุงเดียไม่ได้ คือลุงเดียยืนนะครับแต่ว่าที่ไม่ได้ช่วยคืออยากดูกับปฏิกิริยา ของ แม่นะครับว่าจะทำแบบไหนกับลูกนะ แล้วก็ดูว่าลูกจะเอาชีวิตรอดแบบไหน ตะกี้นะครับ นี่จานเต้ยพาไปไหนเนี่ย ฮะ
รับช่วงต่อ
รับช่วงต่อ
รับช่วงต่อจากป้านาง
ไปนู่นก่อนไปนู่นก่อน
ไหน
<laughs> ไปเร็ว ไปเดินนู่นก่อนหมู
สังเกต
ดีดีไม่ได้อยู่ นี่ดีดีอยู่นี่ <laughs> นั่นนั่น
อ๋อ
นั่นนั่นนั่น
หางเสือ
นี่ต่อยนู่นพ่อชิตานี่กิจกรรมยามเย็นๆของพวกเรานะครับผมนะ
รถ
<laughs> แดดร่มลมตกออกจากถ้ำกัน <laughs> ร้อนเกิน
ดีได้หาเสือมาแล้ว
มา มารถดีดี มาเลยมาเลยมาเลย มาเลย มาเลย โอ้โห แดดร่มลมตกนะครับ พอโอ้ยเหยียบกองขยะ โอ้โห กองขยะ นี่พอดี แม่องนะครับมาบ่อยนะครับผมเนาะเย็นๆกับปลาลูกปลาล้านนะครับวันนี้ต้องใจโอกาสดีกับมาจากสกลนะครับ นู่นก็เขาอยู่ เจอพี่องอิงพอดีครับกำลังจะวิ่งออกกำลังกายเนาะ <laughs> วุ่นวายกว่าเพื่อนกับผมบุญรอด นี่ต้องอยู่แบบนี้ก่อน แล้วก็ปลา ตัวอื่นไปก่อนนะครับผมนะออกกำลังกายปลาหมูอ้วนปลาได้นะครับผม <laughs> เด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  เดเด <laughs> เดเดมานี่เลยมามามา <laughs> มามา มา เอาดีๆเก็บก่อนครับ ให้อยู่กับพ่อเอกก่อน นี่ โอ้ยตามบนรอดอีก นั่งนั่ง ไม่ได้ยินแล้วล่ะ อ้วนอ้วน อ้วน โอ้เผลอแป๊บเดียวหลุดตอนไหน ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อน <laughs> ล็อก <laughs> อุ๋งอิงพามานี่เลยล็อกไว้ก่อน ตัวป่วน เร็ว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 ตัวป่วนตัวป่วน <laughs> ตัวป่วน <laughs> หนีไปฝั่งนู้นก่อน <laughs> ไปตัวป่วนตามไปแล้วไป ไปเลยไป ไปกับพี่อุ๋งอิงไป ตัวป่วน ตัวป่วนครับผม พอดีจังว่าลุงเดียเอาดีๆไปเก็บนะครับอายุกับปอเอกตีกอกตะกี้ <laughs> ลุดมือ
<laughs>
ใช่ เปิดแป๊บเดียวหลุดมือมานี่เลย
มึงเอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้มุนแห้ง ไปไป
<laughs> ไปไป
หัวหน่อยนะเพราะว่าเป็นการไล่จับ
ไป เราไปเก็บก่อน นี่ พาอันตรายไปเก็บก่อน
มีเรื่องนี่แหละ ไปเก็บทีละลายทีละตัว
มามา ไป
เก็บทีละตัวไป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 
ไม่ใช่อะไรกับผม FC ไม่ได้วิ่งดีไม่ได้ มู่วนก็ไม่ได้ได้ชี้ดีกับว่วงแต่เล่น
ถ้าจะแลน
ครับ
กับบางที่คน หลายไง เรียบร้อยให้ที่ว่า อันนี้ก็คือหัวเมล็ด เดี๋ยวก็ไปทำงานแล้วไป 3-4 วัน รถมารถมาบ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 า
ไปก่อนมันยังไง
ยัง
โอ้ เรียบร้อยเลยไปตั้งงั้น รอดมาเรากลับก่อนไป ไป มาเลยมา ไป นี่ครับบรรยากาศยามเย็นนะครับ โอ้ธรรมชาตินะครับแดดร่มลมตกนะครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งสวยงามครับผม แต่เนี้ยจะวุ่นวายกับพวกแก๊ง <laughs> สี่ข้านี่นะครับผม ยูทูบเบอร์แต่ละคนไม่ได้ท่ายดีครับ กรองมุ่นบางหลายจับกันบางค่าตอนบาง โอ้ย ตึงบอก FC มาเด็กๆมาทีนี้ชอบครับผมทีนี้วุ่นวายครับ ตะกี้ลุงเดียเอาไม่ทันครับ ในตั้งดีๆตั้งบุญรอดเลยลุดครับ <laughs> ลุดมือ ตึงไอ้หมู่วันนึงชอบอยู่แล้วครับผม ยังได้เจอแบบนี้อีก ไม่ได้ได้ชี้ดี
เข้าห้องน้ำก่อนหมู ไปเข้าห้องน้ำก่อนเนาะ
เอาไป โอเคครับเดี๋ยวป้า บุญรอดเก็บก้อนครับ งานนี้ไม่ไหว ตึงมีเด็กๆ FC ตัวน้อยๆมาด้วยครับผม เรียบร้อยเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเก็บ <laughs> ทีละหน่อก่อนกับมัดรวมกันไม่ได้เลย ฝากติดตามช่องลุงเดียด้วยนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ